สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้ค่ะ พบกับโบค่ะ แล้ววันนี้โบจะชวนผู้ชมมาทำเมนู breakfast ค่ะ หรือว่าอาหารเช้าแสนอร่อย แล้วก็น่าทานมากๆเลย กับเมนูที่มีชื่อว่าไข่อบขนมปังค่ะ เราจะอบไข่ที่อยู่ในขนมปังค่ะ เวลาเสิร์ฟก็พร้อมกับเบคอนชีสหรือว่าผักต่างๆที่ชอบได้เลย หรือว่าจะเสิร์ฟคู่กับสลัดก็ได้ รับรองว่าเมนูนี้ทำง่ายอร่อย แล้วก็หน้าตาดีมากๆเลยล่ะค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากลองทำนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมส่วนผสมพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนแรกของเมนูไข่อบขนมปังกันเลยค่ะ วันนี้โบเลือกใช้ขนมปังแบบทรงกลมแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีขนมปังที่เป็นตัวบาเก็ตค่ะ เป็นรีๆเล็กๆ อย่างนี้ก็ใช้ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นขนมปังแฮมเบอร์เกอร์ก็ได้ค่ะ ใช้ได้หมดเลยค่ะ เลือกขนมปังที่ชอบมาเลย แต่ว่าอยากให้มีความหนาขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเจาะรูแล้วก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ มาโบจะใช้มีดที่มีใบเลื่อยแบบนี้ค่ะ มันจะหั่นขนมปังได้ง่ายค่ะ ก็เป็นมีดสเต็กก็ได้ค่ะ มาเราก็เจาะเลยค่ะ กะเอาว่าขนาดเนี่ยจะพอดีกับเวลาที่เราตอกไข่ลงไปแล้วแบบ มันก็จะพอดีพอดีกัน ไม่เล็กเกินไปจนไข่มันล้นออกมาค่ะ ถ้าเกิดกว้างเกินไปยังโอเคค่ะ ยังอยู่ได้นี่ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวขอ เล็มข้างๆอีกนิดนึง ปึ๊บ ประมาณนี้ โอเค ฝั่งนี้เดี๋ยวเราก็เก็บไว้จัดเสิร์ฟได้ค่ะ เดี๋ยวเราทำให้ดูอีกหลายๆอันเลยมาค่ะ ก็เลือกขนมปังแบบนี้ แล้วก็ เจาะขนมปังลงไปเลย ใครชอบขนมปังแบบโฮลวีตอะไรอย่างนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วแต่เลย นี่แบบนี้ ก็ใส่ไข่ลงไปก็น่าจะโอเคค่ะ มา เดี๋ยวโบจะหั่นให้ครบ 5-6 อันเลยตามจำนวนไข่ที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะ แล้วมาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้ค่ะ เราก็เจาะขนมปังเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทาเนยกันค่ะ วันนี้โบใช้เป็นเนยเค็มค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีเนยจืดก็ใช้ได้ไม่เป็นไรค่ะ ใช้ได้หมดเลย ดูในตู้เย็นเรา เราก็ทา เอาเนยมาตั้งทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องปกติอะค่ะ ให้มันแบบเหลวๆนิดนึง เราก็ทาข้างใน ขนมปัง ให้ทั่วเลย โอเค ทาแบบนี้ ก็จะทาให้ดู 2 อัน ปึ๊บ โอเคค่ะ ทาให้ทั่วแบบนี้เลย เราก็จะมาพักไว้ข้างๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นมะเขือเทศกันค่ะ อันนี้ถ้าเกิดว่าในตู้เย็นใครมีผักอื่นๆก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ จะใช้เป็นเห็ดก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบเลย นี่โบใช้เป็นมะเขือเทศเชอรี่แบบนี้ตอนที่เอาไว้ใส่สลัดค่ะ มันก็เลยอยู่ในตู้เย็นเพียบเลย ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ อยากได้เห็ดด้วยเลย แต่ว่าในตู้เย็นไม่มี เวลาทานจะได้มีสีสันด้วยค่ะ สีแดงๆแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเด็กๆทานเนี่ย เขาก็จะได้แบบว่าได้ทานผักด้วย ในแบบว่าตัวเดียวกันเลย เพราะเด็กบางคนจะทานผักยากค่ะ มา ปึ๊บ โอเคแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศค่ะ ลงไปใน ขนมปังของเรา โอเค นี้ โอเคค่ะ แบบนี้ ก็ใส่ให้มันกระจายกระจายทั่วๆ เวลาตักทานจะได้เจอทุกคำเลย แล้วเราก็จะมาตอกไข่ค่ะ ใส่ลงไปด้านใน ปึ๊บ นี่เป็นไง ช่องเราพอดีเป๊ะเลยเห็นไหมคะ โอเค อย่างนี้เลยแล้วเดี๋ยวเราก็จะโรยเกลือกับพริกไทยค่ะ เล็กน้อย ถ้าเป็นเด็กๆอาจจะไม่ชอบพริกไทยค่ะ ไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะ โอเคค่ะ แล้วตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาเข้าไปอบค่ะ ในเตาอบที่โบวอร์มเอาไว้แล้วที่ 170 องศาเซลเซียสค่ะ ใส่ถาดสำหรับเข้าเตาอบ เอาเข้าอบไปเลยค่ะ ใช้ไฟบนแล้วก็ไฟล่างค่ะ เวลาที่ใช้ก็ประมาณ 15-25 นาทีก็แล้วแต่ไซส์ของขนมปัง หรือว่าแล้วแต่ความชอบว่าชอบไข่แบบไหน ชอบไข่สุกๆก็อาจจะนานกว่านั้นได้ค่ะ ลองเปิดเช็คดู แล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ ตอนที่สุกแล้วค่ะ ค่ะ ตอนนี้โบอบไข่ในขนมปังค่ะ ไปประมาณ 15 นาทีแล้วค่ะ เอาออกมานิดนึง แล้วก็มาโรยความอร่อยเพิ่มลงไปค่ะ โรยชีสนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราก็จะเอาเข้าเตาอบไปอีกประมาณสัก 2 นาทีค่ะ ให้ชีสละลายเยิ้มๆนิดนึงค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้เราก็อบชีสเรียบร้อยแล้วค่ะ เข้าไปแป๊บเดียวประมาณ1นาที2นาทีค่ะ แล้วแต่เลยว่าแบบ ชอบแบบไหน เอาอันนี้ดีกว่า ไข่กำลังแบบว่าเพิ่งเริ่มสุก นี่ค่ะ แล้วโบก็จะโรยค่ะเบคอนทอดกรอบ โอเค แล้วก็อาจจะเติมต้นหอมนิดนึง หรือว่าถ้าเกิดว่าใครชอบแบบว่าพาสเล่หรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูนี้ไข่อบในขนมปังค่ะ น่าทานมากๆเลยใช่ไหมคะ สามารถใช้ช้อนเนี่ยตักทานไข่ข้างในที่มันยังกำลังแบบว่าเยิ้มๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ หรือว่าจะฉีกบิขนมปังค่ะ ทานกับไข่เหมือนเวลาที่เราทานซุปก็ได้ค่ะ แบบนั้นเลยสำหรับเมนูนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากลองทำเข้าไปดูสูตรอัตราส่วนผสมกันได้ในเว็บไซต์ของเราค่ะ foodtravel.tv สำหรับวันนี้นะคะโบต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อยากทานแล้วค่ะ จะได้ทานแบบร้อนๆเลย แล้วเจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย